สวัสดีค่ะทุกคนคะ ไม่ได้อัปเดต ต้นถั่วฝักยาวมากี่วันแล้วเนี่ย10กว่าวันแล้วเนาะประมาณ10วันน่าจะได้ ไม่ถึง10วันไหมประมาณเกือบเกือบ10วันนะคะเพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยต้นมันยังสูงประมาณคืบเดียวนะคะแต่ตอนนี้ต้นสูงประมาณสัก น่าจะเกินศอกแล้วนะคะมันเริ่มมีเขาเรียกอะไรนะมีมือเขาเรียกว่ามีมือเนี่ยมันสามารถเลื้อยออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ เนื่องจากว่าตอนปลูกเนี่ย ซื้อเมล็ดพันธุ์มา2ถุงนะคะถุงละ15บาทมั้ง15หรือ30จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ในถุงมันก็จะมีเม็ดอยู่ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ปลูกหมดเลยนะคะเพราะว่าไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองว่ามันจะขึ้นหรือมันไม่ขึ้นนะคะ ก็แช่น้ำเอาไว้คืนหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็เตรียมดินแล้วก็เอาลงไป หว่านอย่างที่ทุกคนเห็นกันที่เคยลงคลิปไว้ให้ดูนะคะ เสร็จแล้วพอมันเริ่มออกฝักเนี่ยออกเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น ออกมือมาเนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องทำร้านให้มัน แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีอุปกรณ์ครบครันขนาดนั้นนะคะไม้อะไรเงี้ยเราก็ไม่มี ก็เลยได้ เนี่ยค่ะต้นเขาเรียกอะไรนะกิ่งไม้ที่ตัดไว้นะคะก็ไปปักไว้ตามสภาพอย่างที่เห็นเห็นไหมโอ้โหอะไรที่แบบว่า <laughs> หาความสวยงามไม่ได้เลย ไอ้ตรงอันกลางนั่นคือไม้รวกอันเก่านะคะที่เรา จะว่าถามว่าไม่ได้ใช้ไหมก็ใช้แหละนะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตอนนี้เราก็เลยเอาลงไปปักไว้ทุกคนดูมันไม่สวยงามหรอกนะอย่างบางบ้านที่เขาปลูกอ่ะเขาจะทำร้าวทำร้านสวยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ถ้าปลูกได้กินนี่ก็แสดงว่าก็ได้กินอ่ะนะคะอย่าไปซีเรียสมันมาก เราไม่ได้คิดจะทำเอาร่ำรวยนะคะปลูกตาม ทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่9นะคะที่ท่านบอกว่าอะไรที่เราปลูกกินได้ก็ปลูกไปเถอะเรามีพื้นที่นะคะเราก็ไม่ได้อะไรมาก ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่ายังไงเดี๋ยวสักพักนึงมันก็คงจะต้องออกดอกมั้งนะคะเพราะว่าจริงๆปกติก็ไม่ใช่คนที่จะปลูกผักอะไรบ่อยๆขนาดนั้นอยู่แล้วนะ แต่ว่า ผักบุ้งจีนที่ปลูกไว้บนบ้านเนี่ยกินได้แล้วนะคะ ตัดกินไป2รอบแล้วนะคะอย่างที่บอกปลูกแค่2อย่างนี้ก็ไม่มีเวลาจะดูแลแล้วค่ะนะคะเพราะเราต้องออกไปทำงานทุกวันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่า หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอัพอีกทีหนึ่งตอนที่ มันออกดอกแล้วกันนะคะมารอลุ้นกัน โอเคค่ะ